ผลการสำรวจว่ามีคน ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เชื่อว่า จะมีการ disrupt ทางการเงินเกิดขึ้น ฉะนั้น Bitcoin จะเป็นสกุลเงินหนึ่งในปี สองพันสี่สิบ อย่างแน่นอน ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON วันนี้เราตั้งโจทย์นะครับว่า Bitcoin อาจจะมาแทนเงินสกุล fiat ภายในปี สองพันสี่สิบ มันเป็นไปได้หรือไม่ ก็เขา เอาแบบสอบถามเหล่านี้มานะครับ ก็เพื่อจะหาคำตอบว่าตกลงแล้วคนเชื่ออะไรนะครับ และคนที่ตอบเนี่ยไม่ใช่หมูหมากาไก่นะครับ เป็น คนที่อยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีและคนที่มีชื่อเสียงในวงการเกี่ยวกับการเงินเลยทีเดียว ฉะนั้นมีใครบ้างนะครับที่ได้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาก็ list ชื่อมาคร่าวๆนะครับ อย่าง Alex Mancheski นะครับ ซี อี โอ ของ Kansas Network นะครับ James Harris Director Crypto นะครับ Compare แล้วก็ Paul Levy นะครับ อาจารย์ระดับอาวุโสที่โรงเรียนของ Brighton Business School Bobby Ong นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ ผู้ก่อตั้ง CoinGecko นะครับ แล้วก็โจเซฟ นะครับ นัก เทคโนโลยีและนักอนาคตศาสตร์นะครับ แล้วก็เซเวีย หุ้นส่วนทั่วไปของ Morgan Creek นะครับ Digital แล้วก็อิมรานนะครับ Yusof นะครับ ก็นักวิเคราะห์การตลาดจาก เอฟ เอ็กซ์ Crypto Quantum นะครับ Economic แล้วก็โจนาธานนะครับ ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติระหว่างประเทศของ Decade นะครับ และก็อื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้กระตุกไปหรือว่าอ่านยากไปหรือผมอ่านไม่ถูกขอประทานอภัย ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงกันทั้งนั้นนะครับ ในวงการของคริปโตเคอเรนซี ฉะนั้นการมองโลกในแง่ดีของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่เอลซัลวาดอร์ได้กลายเป็นการยอมรับเงินสกุลพวกบิตคอยน์นั่นเอง ยอมรับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และประเทศอื่นๆใน ลาตินอเมริกานะครับ ถึงบราซิลรายงานว่า เขาเนี่ยจะมีการพิจารณาถึงบิตคอยน์ด้วย แต่ตอนนี้มีการอนุมัติ อี ที เอฟ นะครับ Ethereum ไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็บราซิลก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่อาจจะรับเงินสกุลพวกบิตคอยน์มาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้จ่ายด้วยนะครับ แล้วก็การชำระหนี้ตามถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องมาที่เอลซัลวาดอร์ บางคนเยาะเย้ย บางคน ไขว้นิ้วนะครับ แต่แน่ใจว่ากรณีการใช้งานของเอลซัลวาดอร์จะเป็นตัวอย่างนะครับ ของการบริหารทางการเงินที่ถูกสร้างขึ้นในบัญชีแยกประเภทสาธารณะนะครับ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยจะต้องประหลาดใจอย่างนั้น อย่างซากินะครับ บัคชินะครับ ซี อี โอ ของคอยมามา สะกดยากทั้งนั้นนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับข้อสรุปคืออะไรบ้างนะครับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีการเชื่อนะว่า แนวโน้มนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนขึ้นอยู่กับว่า มันจะเร็วหรือมันจะช้าเท่านั้นเองดังนั้นเอลซัลวาดอร์เป็น keyword อันหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้เห็นนักวิชาการได้เห็นแล้วก็คนที่มีส่วนอิทธิพลในวงการคริปโตเคอเรนซีนี้ได้เห็นนะครับว่าเอลซัลวาดอร์สามารถทำแยกเงินบัญชีทั้งสองประเทศได้นะครับทั้งบิตคอยน์ทั้งดอลลาร์นะครับและจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนและเขาเชื่อว่า มันจะเริ่มจากลาตินอเมริกาก่อนนะครับที่จะมีการยอมรับเงินสกุลบิตคอยน์นะครับมาใช้นะครับเพื่อ ชำระหนี้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันและในส่วนอื่นๆนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันในอนาคตซึ่งเราก็ต้องเดากันต่อไปนะครับว่าแนวโน้มในอนาคตนี่จะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่า มันเป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ worldwide บาง พื้นที่บางโซนเท่านั้นที่สามารถทำได้หรือบางประเทศเท่านั้นที่สามารถทำได้น่าจะเป็นประเทศพวกจำพวกโลกที่สามนะครับอย่าง อเมริกาใต้นะครับอย่าง Southeast Asia ของเรานะครับบางประเทศ หรือว่าทางแอฟริกาบางพื้นที่นะครับก็สามารถทำได้ และผมเชื่อว่ามันทำได้แน่นอนเพราะว่ามันมีจุดประสงค์และวัตถุประสงค์ของมัน ทุกอย่างจะไปถึงวัตถุประสงค์ได้ก็ต้องมีการเริ่มต้นเอลซัลวาดอร์คือ การเริ่มต้นที่ดีนะครับที่เราทำให้เห็นว่าการที่บิตคอยน์เนี่ยเริ่มมามีอิทธิพลมากในชีวิตประจำวันของเรามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านท่านก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้วันนี้เราจะให้สองตัวเลขด้วยกันนะครับ กดหนึ่งหรือกดสองนะครับหนึ่งคือเชื่อว่า Bitcoin จะมาเป็นสกุลเงินได้นะครับกดหนึ่งนะครับ กับสองคือไม่มีทางเป็นเงินสกุล fiat ได้กดสองนะครับส่วนตัวผมผมคิดว่าได้นะครับบางประเทศครับแต่ในโจทย์นี้เขาไม่ได้บอกว่ามันจะสามารถใช้หรือยอมรับได้ทุกประเทศแต่มันจะสามารถใช้ได้นะครับอย่างแน่นอนซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าในหนึ่งนะครับ ก็ลองกดหนึ่งกดสองมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันแล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับและกดปุ่มติดตามและสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกันและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนที่จะลาจากกันเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมเยียนพบหากันได้นะครับเพราะในนั้นจะเป็น Community ส่วนหลักนะครับและสุดท้ายนี้ให้แนะนำว่าเข้ามาที่ Facebook นะครับแล้วเราจะส่งลิงก์ไปให้พอลิงก์เนี่ยมันมีการอัปเดตตลอดถ้าเกิดมาช่องทางอื่นผมก็อาจจะไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับผมก็หวังว่า Bitcoin นะครับแล้วก็พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ